ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเจาะลึกผลกระทบเอลนีโญ่ที่ส่งผลดีต่อเกษตรกรไร่มันสำปะหลัง ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ องค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า WMO ก็ได้ประกาศแจ้งเตือนปรากฏการณ์เอลนีโญ่ที่กระแสลมเปลี่ยนทิศ กระแสน้ำอุ่นไหลไปยังภูมิภาคอเมริกาใต้นะครับ ซึ่งส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศและมรสุมแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคของโลกนะครับ โดยภูมิภาคอเมริกาใต้นั้นจะมีฝนตกหนักกว่าปกติ ขณะที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียนะครับจะเกิดภัยแล้งและอาจจะเกิดไฟป่า ซึ่งก็จะทำให้อุณหภูมิโลกร้อนขึ้นมากนะครับ และก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนต้องเฝ้าระวัง และเตรียมรับมือสำหรับปรากฏการณ์เอลนีโญ่ที่จะเกิดขึ้นในปี 2567 นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็เริ่มส่งผลกระทบต่อประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกอีกมากมายนะครับ และผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทยหลายท่านนะครับ ก็ได้ออกมาระบุนะครับ ช่วงวันที่ 9 ถึง 15 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ สภาพอากาศนั้นร้อนกว่าปกตินะครับ จากผลพวงจากปรากฏการณ์เอลนีโญ่ที่มีกำลังแรงในช่วงปลายปี จนถึงต้นปีหน้านะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงวันที่ 18 ถึงวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับ อากาศจะเย็นลงมาชั่วคราวนะครับ จากความกดอากาศสูงจากแผ่นดินใหญ่ แต่ก็จะไม่หนาวเหมือนช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา และจะไม่หนาวเหมือนในอดีตอีกด้วยนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ยังบอกอีกนะครับว่าตั้งแต่วันคริสต์มาสปีนี้จนถึงปีใหม่ตลอดทั้งเดือนมกราคมในปี 2567 นะครับ สภาพอากาศนั้นจะร้อนขึ้นมาอีก และจะร้อนที่สุดในเดือนเมษายน ทั้งร้อนและแล้ง รวมทั้งฝุ่นนะครับ คราวนี้นะครับเราลองมาฟังกันนะครับว่าทำไมปรากฏการณ์เอลนีโญ่นะครับถึงส่งผลดีต่อเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ ทั้งที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนั้น ยังวิตกในปรากฏการณ์เอลนีโญ่ที่จะเกิดขึ้นในปี 2567 นะครับ หากว่าเราย้อนดูผลกระทบของไทยในปี 2558 นะครับ ซึ่งเป็นปีล่าสุดที่เกิดซูเปอร์เอลนีโญ่นะครับ ก็จะพบนะครับว่าปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตรสำคัญของไทยส่วนใหญ่ลดลงนะครับ โดยข้าวเปลือกนะครับลดลงถึงร้อยละ 15.4 นะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับลดลงร้อยละ 17.6 นะครับ และปาล์มน้ำมันนะครับมีผลผลิตลดลงร้อยละ 1.9 นะครับ ขณะที่มันสำปะหลังนะครับกลับมีผลผลิตเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 3.8 เนื่องจากภาครัฐนะครับส่งเสริมปลูกมันสำปะหลังทดแทนในพื้นที่นาที่ไม่เหมาะสมต่อการปลูกข้าวนั่นเองนะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและความต้องการที่มีต่อมันสำปะหลังมากขึ้นด้วยนะครับ และถึงแม้ว่าผลผลิตของสินค้าเกษตรของไทยในปี 2518 จะลดลงนะครับ แต่ตรงกันข้ามกับราคานะครับ ราคาสินค้าเกษตรในปี 2558 นะครับกลับเพิ่มขึ้น สินค้าเกษตรหลายรายการนะครับมีราคาสูงขึ้น อย่างเช่นนะครับข้าวเปลือกนะครับเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 30.4 นะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.8 มันสำปะหลังนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.3 ทุเรียนนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 36.9 มังคุดเพิ่มขึ้นร้อยละ 72.8 ลำไยเพิ่มขึ้นร้อยละ 12.6 และเงาะนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 10.3 ในส่วนสินค้าเกษตรที่ราคาลดลงก็มีเพียงแค่ปาล์มน้ำมันนะครับลดลงร้อยละ 5.4 นะครับและสำหรับการส่งออกสินค้าเกษตรของไทยในปี 2558 นะครับ ก็พบนะครับว่ามีเพียง 3 สินค้าเกษตรเท่านั้นนะครับที่มีมูลค่าและปริมาณการส่งออกที่ลดลงนะครับได้แก่นะครับข้าว ปริมาณการส่งออกลดลงร้อยละ 10.7 และมูลค่าการส่งออกลดลงร้อยละ 10.8 นะครับน้ำมันปาล์มนะครับ ปริมาณการส่งออกลดลงร้อยละ 61.6 และมูลค่าการส่งออกลดลงร้อยละ 63.9 นะครับ มังคุดนะครับปริมาณการส่งออกลดลงร้อยละ 8.6 และมูลค่าการส่งออกนะครับลดลงร้อยละ 9.4 นะครับในส่วนของสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าและการส่งออกเพิ่มขึ้นนะครับก็ได้แก่ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.4 และมูลค่าการส่งออกนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.5 นะครับ ทุเรียนนะครับถึงแม้ปริมาณการส่งออกจะลดลงร้อยละ 3.1 นะครับ แต่ขณะที่มูลค่าส่งออกนั้นก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับถึงร้อยละ 6.5 นะครับลำไยนะครับปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นร้อยละ 20.7 และมูลค่าการส่งออกนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 22.9 นะครับ เงาะปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นร้อยละ 73.7 และมูลค่าการส่งออกนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 52.7 เนื่องจากนะครับยังมีความต้องการของตลาดต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของผลกระทบจากเอลนีโญ่ที่มีต่อผลผลิตการเกษตรที่สำคัญของไทยจากนักวิชาการหลายๆท่านที่คาดการไว้ในปี 2567 นะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ1นะครับสินค้าข้าวนะครับ จะมีการคาดการณ์นะครับว่าผลผลิตในปี 2566 ถึง 2567 นะครับจะลดลงจากปีก่อนหน้าแต่ก็จะเพียงพอนะครับสำหรับการบริโภคในประเทศและเพียงพอต่อการส่งออกได้นะครับ ในส่วนสินค้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นสินค้าที่ไทยนั้น นำเข้ามาจากเมียนมาเกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับคาดว่าผลผลิตปี 2566 ถึง 2567 นะครับจะลดลงแต่ก็ยังมีมากกว่าช่วงภัยแล้งในปี 2563 นะครับ แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตครับว่าในช่วง 7 เดือน แรกของไทยนะครับในปี 2566 นะครับไทยนั้นนำเข้าข้าวสาลี 1.4 ล้านตันและข้าวบาเล่ 0.5 ล้านตันนะครับปริมาณนำเข้าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 371.9 และ 490.6 ตามลำดับนะครับซึ่งข้าวสาลีและข้าวบาเล่นั้นเป็นสินค้าทดแทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับและในส่วนของสินค้ามันสำปะหลังนะครับมีการคาดการณ์นะครับว่าผลผลิตในปี 2566 ถึง 2567 นะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการที่จะนำไปใช้นะครับขณะที่ฝั่งสมาคมผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังก็เปิดเผยข้อมูลจากการสำรวจนะครับว่าผลผลิตมันสำปะหลังของเรานั้น จะลดลงเหลือ 24 ล้านตันนะครับในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมแปรรูปในประเทศนั้นต้องการถึง 40 ล้านตันนะครับซึ่งมันก็จะกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมและการส่งออกของมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์แปรรูปของไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในส่วนของสินค้าทางด้านผลไม้นะครับมีการคาดการณ์นะครับว่าทุเรียนและมังคุดนั้นจะมีผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเนื่องจากพื้นที่นั้นจะมีการปลูกเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่ลำไยนั้นจะมีผลผลิตลดลงเนื่องจากภัยแล้งและพื้นที่ปลูกที่ลดลงนะครับ ในส่วนของสินค้าน้ำตาลนะครับเอลนีโญ่นั้นจะทำให้อินเดียนะครับมีผลผลิตน้ำตาลลดลงอีกนะครับทั้งรัฐบาลอินเดียนั้นก็มีมาตรการชะลอการส่งออกน้ำตาลนะครับทำให้ปริมาณน้ำตาลในตลาดโลกลดลงนะครับแล้วก็จะส่งผลให้ราคาน้ำตาลโลกนั้นสูงขึ้นนะครับ ฟิลิปปินส์นั้นมีมาตรการนำเข้าน้ำตาลทรายเพื่อสำรองไว้ในประเทศอยู่แล้วนะครับขณะที่บราซิลนั้นจะมีผลผลิตน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับไทยนะครับคาดการณ์นะครับว่าปริมาณอ้อยเข้าหีบในปี 2516/2567 นะครับจะลดลงนะครับแต่จะราคานั้นจะเพิ่มขึ้นสูงนะครับครับทั้งหมดที่ได้กล่าวมาและยกตัวอย่างขึ้นมานะครับก็จะสังเกตได้นะครับว่ามันสำปะหลังนั้นเป็นพืชที่คงเส้นคงวามากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเกิดภัยแล้งหรือว่าเอลนีโญ่รุนแรงมากแค่ไหนนะครับในเรื่องของความต้องการที่สูงรวมถึงราคาที่ดีมากขึ้นนะครับและยังเป็นพืชที่มีการยืนระยะได้ดีที่สุดในสภาพอากาศที่แห้งแล้งร้อนมากกว่าพืชเกษตรชนิดอื่นๆนะครับบวกกับปัจจัยที่ว่านะครับเมื่อการดูแลที่ยากขึ้นนะครับผลผลิตน้อยลงนะครับแต่ความต้องการนั้นยังสูงนั่นก็ย่อมทำให้มันสำปะหลังนั้นได้เปรียบกว่าพืชอื่นๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของราคาซึ่งจะไปตรงตามกฎของอุปสงค์กับอุปทานนะครับครับในวิกฤตนั้นก็ย่อมมีโอกาสอยู่เสมอนะครับคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือการดูแลมันสำปะหลังของตัวท่านเองนะครับว่าจะดูแลใส่ใจทำได้ดีแค่ไหนในสภาพอากาศที่จะต้องเจอกับปรากฏการณ์เอลนีโญ่ในปี 2567 นะครับและถึงแม้ว่าจะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ่ขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็ตามนะครับชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลังนั้นก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องกังวลถึงผลกระทบต่อมันสำปะหลังมากนักนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่ามันสำปะหลังนั้นเป็นพืชที่ทนต่อสภาพความแห้งแล้งได้ดีที่สุดพืชหนึ่งนะครับ และเมื่อตัดปัญหาความกังวลถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับมันสำปะหลังออกไปได้นะครับเราก็จะเหลือเพียงแค่ปัญหาคือการเอาใจใส่ในการดูแลผลผลิตให้มีผลผลิตที่ดีและเพียงพอต่อความต้องการของตลาดมันสำปะหลังที่ยังมีความต้องการสูงและคาดว่าจะสูงมากขึ้นในอนาคตนะครับเพียงเท่านี้นะครับรับรองได้เลยนะครับว่าเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนั้นจะมีความสุขกับวิกฤตที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างยั่งยืนและแน่นอนนะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ